สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Switching Power Supply แปลงไฟ AC เป็นไฟ DC 12 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ผมได้มาจาก Lazada ในราคา 260 บาท หรือว่า 252 บาทนะครับ ตอนผมสั่ง แต่ว่าตอนนี้ราคามันเด้งขึ้นไปแล้ว ตัวนี้แปลงเป็น DC 12 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ หรือว่า 360 วัตต์ โอเค หน้าตาตัวกล่องก็จะประมาณนี้เลยครับ มาดูข้างๆกัน ตัวนี้ไม่มียี่ห้อนะครับผมเป็น Made in China ก็ไม่มีบ่งบอกยี่ห้อเลยครับ บอกแค่ Professional Power Supply ไม่มีอะไรเลยครับ มาดูข้อความสำคัญที่เขาบอกก่อนดีกว่าว่าเขามีdetail อะไรบ้าง อันดับแรกเขาบอกว่า over voltage protection ก็ป้องกันแรงดันเกิน อันที่สองก็ over current protection อันนี้ป้องกันกระแสเกิน short circuit protection ป้องกันการลัดวงจร surge protection อันนี้ป้องกันไฟกระชาก แล้วก็ตัวนี้รับ input ที่100 ถึง 240 โวลต์ AC นะครับผมที่ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์แล้วก็บอกว่ามีไฟ LED indicator ก็คือมีไฟสถานะ LED บอกด้วยนะครับ หน้าตาอันนี้ก็มีรูปหน้าตาบอกเอามาดูข้างในกันเลยนะครับ เดี๋ยวลืมบอกไปก่อน เดี๋ยวผมแกะก่อน ลืมบอกไปนะครับผมตัวนี้ผมลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วหนักประมาณ 7 ขีดนะครับ ก็น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหนักที่ตัวเคสตัว body หรือว่าอาจจะหนักที่วงจรข้างใน โอเค นี่ครับ body ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมสแตนเลสต้องเรียกว่าสแตนเลสสิหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยโอเคมาดูรายละเอียดไปทีละอย่างกันก่อนนะครับผม อันดับแรก ก็แปลง AC to DC นะครับผมรุ่น S 360-12 ก็คือ output นี่คือ360 วัตต์หรือว่า 30 แอมป์นะครับ แล้วก็เป็นไฟ 12 โวลต์ นี่ input เขาจะบอกเลยว่า input ที่ 100 ถึง 120 นะ 200 ถึง 220 นะ output ที่บวก 12 โวลต์ 30 แอมป์นะ แล้วก็ made in China ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคดีครับ หน้าตาบ้านๆดี ก่อนที่จะไปดู output กัน เดี๋ยวมาดูข้างๆกันก่อน ตรงนี้เขาบอกว่ามีตัวปรับแรงดันนะครับผม แต่ผมยังไม่เห็นสวิตช์ปรับเลย ตัวอื่นมีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี แปลกดีเหมือนกัน หรือว่าเขา auto ให้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่มีไฟ 110 โวลต์ test ด้วย อาจจะแท็บก็ได้นะ ถ้าใส่ 110 โวลต์ แต่ว่าผมลอง test 220 แล้วแหละ มันใช้ได้ ผมเคยใช้ตัวอื่นนะครับ มันจะมีสวิตช์ให้สับว่าจะเป็น 110 หรือว่า 220 แต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นวงจรข้างในตัวใหม่ก็ได้ครับ ไม่มีสวิตช์สลับ แปลกดีเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมียันกันซนครับผม QC 2022 เดือน 1 เพิ่งผลิตมาไม่นานครับ เพราะว่าเดือนนี้มันเดือน 3 เพิ่งผลิตมาได้ราวๆ2เดือน โอเค ข้างบนก็มีพัดลม1ตัวครับ อันนี้น่าจะเป็นพัดลมไม่แน่ใจ ผม ไม่แน่ใจว่าจะกี่เซนนะ แต่ตัวใหญ่อยู่ ตัวนี้ก็จะมีโน้ตบอกนะครับ บอกว่าไอตัว power supply ตัวนี้มีพัดลมมา แต่ว่าพัดลมเนี่ยมันจะเปิดปิดตามอุณหภูมิ ของตัวเครื่อง มันจะไม่ได้ติดตลอดนะครับ เผื่อบางคนซื้อไปแล้วแบบอากาศหนาวๆแล้วหรือว่าอยู่ในห้องแอร์แล้วอาจจะตกใจพัดลมพังไหม ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับ พัดลม auto โอเคมาดูในส่วนเดี๋ยวข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมข้างล่างก็จะมีรูระบายอากาศ แล้วก็จะส่องเข้าไปก็จะเห็นแผง PCB สีเขียว ตัวนี้ที่เห็นมันเป็นลายๆมันไม่ได้ลายอะไรนะครับ มันมีพลาสติกอีกชั้นหนึ่งอยู่ ผมยังไม่ได้ฉีกออกนี่ ไปฉีกออกดูครับมันจะเงา โอเค มาดูข้างหลังกันนะครับผมข้างหลังตัวนี้ก็จะเป็นช่อง output input นะครับ มาดูที่ในส่วนแรกก่อน อันนี้เป็น LED ครับ LED indicator บ่งบอกไฟสถานะว่าเปิดหรือยังปิดหรือยัง ตอนนี้ก็จะเป็นตัว สำหรับปรับโวลต์นะครับ นี่เอาไขควงจิ้มลงไปแล้วก็ปรับเลย โอเค ในส่วนของ3ช่องแรกมันจะเป็นไฟโวลต์บวกนะครับนี่ ส่วน3ช่องถัดมา ที่เป็นช่องที่4-6ก็จะเป็นไฟโวลต์ลบ ต่อมาช่องที่7ก็จะเป็นสายดินครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของไอตัว6ช่องแรกจะเป็นในส่วนของ output นะครับที่เป็น DC 12 โวลต์ ต่อมาตัวนี้เป็น input นะครับก็จะมีสายดิน แล้วก็ NL ครับผมก็ต่อตามนี้เลยหรือว่าใครไม่มีสายดินก็ต่อแค่ NL ก็ได้ครับ หรือว่าใครมีสายดินด้วยผมก็แนะนำให้ต่อสายดินไปเลยเดี๋ยว มันจะมีอันตรายต่อตัวเราครับไฟมันจะดูด เพราะว่าตัวนี้เป็น body อลูมิเนียมสแตนเลส ประมาณนี้แหละมันนำไฟฟ้าครับต้องระวังตรงนี้ด้วย ข้างบนก็จะเห็นเป็น PCB แผงสีเหลืองๆนะครับเท่าที่ผมส่องไปได้ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองแกะให้ดูเลยก็แล้วกัน เพราะผมชอบ ซนอยู่แล้ว ยันกันซนแค่นี้เอาผมไม่อยู่แล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ หน้าตามันก็มีประมาณเท่านี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรืออะไรซิ่ง ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปแกะ ตรงนี้เวลาเปิดก็งัดงัดขึ้นเลยนะครับ นี่ งัดขึ้นแล้วก็ขันน็อตลงไป ไอ้ขันน็อตออกมาแล้วก็เสียบสายไฟเข้าไปแล้วก็ขันน็อตเข้า แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็มีช่องปิดป้องกันไว้อย่างดีครับ ถือว่าโอเค นี่ แจ่มเลย เป็นช่องใสด้วย โอเค เดี๋ยวผมแกะดูข้างใน ผมขออนุญาตแกะสักครู่ โอเคครับผมก็ได้ทำการแกะชำแหละออกมาแล้วครับผม นี่ ก็จะถอดแค่ฝาบนฝาเดียวนะครับ ขันน็อต 1 2 3 4 5 6 6 ตัว ข้างละ2 แล้วก็ยกฝาขึ้นมาเลย แต่ระวังสายพัดลมนะครับ นี่ต้องถอด ปลั๊กสายพัดลมก่อน มันจะอยู่ด้านล่าง นี่ ครับ โอเค เรามาดูข้างในกันครับ นี่ข้างในตามนี้เลยครับ ข้างใน เท่าที่ผมลองดูข้อมูลจากร้านที่เขาขายนะครับ เหมือนตัวนี้จะเป็นตัวล็อตใหม่ ตัวล็อตเก่าเนี่ยผมเห็นมันจะไส้ในมันจะแน่นกว่านี้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ขึ้นรูปให้ดูฝั่ง ขวามือ เดี๋ยวผมถือตรงนี้ไว้ซ้าย แล้วดูรูปเปรียบเทียบกันเลยครับ ว่ารูปมันต่างไหม ผมว่ามันต่างนะ ผมว่าไอตัวของที่เขาโชว์เนี่ยมันจะไส้ในมันจะแน่นกว่านี้นะ ตัวนี้ไส้ในมันจะโล่งๆ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีที่ปรับไอตัวตรงเนี้ยครับ ที่มันอยู่ช่องที่ปรับไฟ AC 100 โวลต์ 110 โวลต์เป็น 220 ตัวนี้มันไม่มีสวิตช์อะไรเลยนะ มันโล่ง ครับ ตามนั้นเลย โอเค นี่ครับหน้าตาข้างใน ก็ตามนี้เลย ผมอธิบายไม่ถูกนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวทาง อิเล็กทรอนิกส์ ตอนนี้เขาก็จะบอกนี่ครับ บอกชื่อรุ่นของบอร์ด S360 B V02 V02 อาจจะเป็นเวอร์ชันที่ 2 มั้งครับ ในส่วนตัวนี้ก็อันนี้น่าจะเป็น MOSFET ก็มีที่ระบายความร้อนยึด ข้างๆ แสดงว่าตัว body นี้ต้องร้อนข้าง ต้องระวังด้วยนะครับ เวลาจับ ข้างๆ ข้างตรงบนแล้วก็ตรงข้างซ้ายต้องระวังดีๆ ครับ ส่วนที่หนักผมว่าน่าจะหนักกับหม้อแปลงตัวนี้แหละ ที่ห่อเก็บไว้ ก็จากแต่ว่างานก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ ไม่ได้มีตำหนิตรงไหนมากไอ้ตรงนี้มันเอียงๆนิดนึงนะ น่าจะตำหนิตรงนี้แหละ ก็คุณภาพก็ตามราคาครับ ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ใช้งานได้คือจบแล้ว น่าจะจบแล้วแหละ ประมาณนี้เลยครับ นี้น่าจะมีฟิวส์นะครับ นี่มีฟิวส์ตัวหนึ่งด้วย น่าจะเป็นฟิวส์ 6.3 แอมป์ 250 โวลต์ ก็มีวงจรป้องกันเบื้องต้นก็ครบนะ แล้วก็น่าจะ MOV หรือเปล่านะครับ กับตัวนี้น่าจะเป็นส่วนของกันไฟกระชาก ผมก็เห็นผมก็รู้แค่นี้แหละ ผมไม่ได้มีความรู้อะไรมาก <laughs> ต้องลอง ดูตามนี้แล้วไปตัดสินใจดูนะครับ ว่ามันจะดีไหมอันนี้ก็ยี่ห้อตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วลงรูปชัดๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ จะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจซื้อดู โอเค เดี๋ยว ผมไปทดสอบกันเลยนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมกับไส้ในโล่งๆแบบนี้ ไส้ในผอมๆแบบนี้ มันน่าจะทำตัว body ให้เล็กกว่านี้นะ ผมว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูผลทดสอบกันเลยครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการเสียบปลั๊กเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ผมก็จะต่อไฟเข้าโดยไม่มีสายดิน เดี๋ยวผมจับให้ดูว่าจะมีไฟดูดไหม ไม่มีนะครับ โอเคดีไป แล้วก็สิ่งที่สังเกตได้หลังจากเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ คือเสียงพัดลมแบบดังมาก โอ้ได้ยินไหมครับโคตรดังเลย ไหนบอกว่ามี การเปิดปิดพัดลมอัตโนมัติเวลาเย็น เดี๋ยวผมลอง ให้ดูว่ามันจะเย็นไหม นี่ดูครับ 27 องศาเอง 26 องศา วันนี้ห้องผมเปิดแอร์นะ มันยังไม่ร้อนไม่อะไรนะครับ นี่ลอง ดูข้างในดู เนี่ยตรงข้างๆเนี่ยมันจะมีมอสเฟต ไม่ร้อนนะ 26 องศา พัดลมยังติดแล้วก็เสียงดังด้วย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ทีนี้ ในการทดสอบนะครับ ผมจะต่อสายมาเข้าตัว วัตมิเตอร์วัดไฟนะครับ ตอนนี้ผมปรับแรงดันโดยการขันตัวเหลืองๆตรงนี้ ไว้ที่ 12.2 โวลต์นะครับ เพราะว่าผมกันเวลามันกระชากแล้วโวลต์มันจะตก อันนี้ผมทดสอบกับ ZKTB 21 นะครับ กับลำโพง 6 นิ้ว ทั้งตู้กลาง 2 ตู้ แล้วก็ตู้ซับ 1 ตู้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทดสอบดูนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว switching ตัวเนี้ยมันจะไหวไหม เดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้ยังไม่มีโหลดเลยไม่มีกินกระแสนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงที่มีเบสกระแทกหนักๆให้ดู ว่ามันจะกระชากโวลต์ลงเยอะไหม เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ ผลทดสอบ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ กระชากโวลต์ก็ตกไปราวๆ 0.2 0.3 ก็ไม่ถือว่าเยอะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 12.20 มันก็จะลงไปราวๆสักต่ำสุดที่ผมเห็นเมื่อกี้ก็ 11.9 9 ไปปลายเลยนะครับ ก็ไม่ถือว่าตกเยอะ ตัดไอ้ตก 0.2 นี่ก็โอเคแล้วครับ ไม่มีผล อยู่แล้วครับ โอเค เดี๋ยวมาสรุปกันเลยนะครับ ก็ในราคานี้ผมว่าก็คุ้มอยู่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ได้ถือว่าแย่นะ แต่ว่าใช้งานระยะยาวก็อาจจะดูกันอีกทีนึงครับ เพราะว่าไส้ในมันก็ผมก็ไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่เนาะ มันก็โล่งๆไปสักนิดนึง ก็คุณภาพก็ยังถือว่าโอเคใช้ได้ครับ ก็ตามนี้เลย แต่ว่าก็จะมาข้อเสียของตรงนี้ ตัวนี้ผมก็เจออยู่อย่างเดียวคือเสียงพัดลมมันดังมาก ซึ่งถ้าใครวางไว้ข้างล่างอะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าถ้าใครวางข้างบน หรือว่าเอาไว้เสียบเครื่องเสียงเล่นในห้องเนี้ย ผมว่ามันดังไปนิด มันน่าจะปรับรอบได้ให้มันต่ำกว่านี้หน่อย หรือว่าอาจจะปิดไปเลย เพราะว่าตัวนี้อุณหภูมิไม่ร้อน <laughs> แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ดูด ไฟมันไม่ดูด <laughs> ดีประมาณนี้ ดีอย่างนี้แหละครับ <laughs> ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูครับ ลองซื้อลองหามาเล่นกันดู ผมว่าในราคาแค่นี้ก็เล่นได้ครับเล่นได้ไม่เสียหาย แต่เดี๋ยวผมจะหาตัวอื่นมารีวิวให้ดูเปรียบเทียบกันครับว่ามันจะแตกต่างกับตัวนี้มากไหม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์หรือใครอยากสนับสนุนผม ผมก็ขอคนละ1 Subscribe ก็พอครับไม่ขออะไรมาก โอเค อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ซื้อมารีวิวเองก็ พอใจก็ชมครับ ไม่พอใจก็ด่าแค่นั้นเอง <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ